เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ไอ ดี อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลย เพจแท้มียอดไลค์ห้าหมื่นขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม YASUO บอกไว้เลยนะครับผมเดมิด จองก่อนจองก่อนได้เปรียบนะฮะ <laughs> โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับเกม แอล แอล นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ เขาเรียกว่า ฝึกมาเขาเรียกว่าฝึกได้ป่าวะคือเมื่อวานคือผมก็เล่นไปนะครับผมนะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า คนอื่นเขาจะมองไงนะแต่ผมเล่นสู่ความสามารถแล้วจริงๆนะครับผมนะโอเคซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองนะที่ผมได้ทำการจับ YASUO นะครับผมนะก็ฝึกมาค่อนข้างที่จะเล่นหลายตาอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับผมนะ เฮ้ย กูบอกกูมิดไม่ใช่เหรอวะโหล เอ้า ถอยถอยเป็นการบอกว่าเอ้า อะไรวะผมไปบาลอนก็ได้วะ โอเคฮะเราไปอยู่กับตัวมะเร็งกันต่อดีกว่านะครับผมเนี่ย <laughs> ไอ้คือคือเล่นแล้วแม่งติดใจจริงตัวนี้บอกไปเลย ไอ้เจอตัวอะไรไม่รู้อะไม่รู้จักที่แน่น่าจะเป็น carry ครับผมโอ้โอ้ยิงมา จิ้ม หุ้ยแรงจังวะ โอ้ ไม่โดน ในการ combo ตัวนี้คือผมมองว่าไอ้เหี้ยถ้ายกไม่ได้เนี่ยหรือว่าเทอร์โดไม่ได้ผมไม่ ulti แทบไม่ได้ใช้เลยนะตัวนี้คือมันยากตรงที่แบบเทอร์โดนี่แหละผมว่าคือมันเล็งโดนยากอ่ะ เฮ้ยยกไปแล้วโอ้ กูไม่ได้ห้าวเลยเฮ้ย อุ้ยเคลียร์อะไร flicker ตามเอ้ยมันแฟดตาม ถอย ไม่น่าห้าวเลยกู อะไร ห้าวเกินนะบางทีอะบางทีก็ห้าวเกินนะ เอาเรียบร้อย เออบางทีก็ห้าวเกินนะเราอะ ฟาร์มต่อครับผม อืม ไปซื้อของก่อนดีกว่าฮะ เอ้ยโหดกันเกินทีม อ่าอ่าอ่าฟรีเสียฟรีผมไม่รู้ว่าเป็น skill อะไรของมันนะอืมอะไร เรียบร้อย โอ้โหไม่เข้าเลยเฮียอะไรเนี่ยตายปะ โอเคเรียบร้อยตายครับผมนะเจอ skill พิเศษ skill เสริมเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้ฮะ เฮ้ยของผมออกได้แล้วอะอันนึง ยกเรียบร้อย อืม โอ้โหเฮ้ย damage เขาไม่มีเร็วว่า ulti อืมถ้าเดินโอ้กระตุกกระตุก กลับก่อนนะ เฮ้ย คือเวลาผมเล่นนะครับผมนะไอ้ที่มันต้องใช้สมาธิจริงๆนะตัวนี้เนี่ยเฮ้ย โอ้โหผมกะจะ flicker ไปแล้ว skill พิเศษใส่เลยครับผมแต่ผมไม่แน่ใจผมจะรอดหรือเปล่าฮะอันนั้น อยู่หรือเปล่า ไปแล้ว เฮ้ยทำไมสกอร์มันเริ่มตามเราวะเจ็ดต่อหก โอ้ ไอ้เหี้ยเลนล่างแล้วมันอะไรกันวะน่ะ เอาแล้วเพื่อนยืน เอ เอฟ เค เหรอเอาเรียบร้อย มึงไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์ครึ่งวันบอกว่าเลย เอ เอฟ เค เกมนี้เนี่ย โอ้โหมันจะยิมอยู่ล่างครับผมอ่าบัฟยังอยู่ เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย โอ้โห มัตยีมันคิวขยับเลยไม่รู้ เฮ้ย ปิดหลังครับผมเงี้ย เฮ้ยเหมือนมันเห็นเลยมันได้ปักวอร์ดแถวนี้ฮะ อ้าวโดนเขาเรียกกะระยะไอ้น้องเสียบเรียบร้อย เสร็จครับผมป้อมนี้ โอเค เฮ้ยสกอร์มันตีเสมอเลยว่าสิบสิบ โอ้ยไอ้เหี้ยกระตุกโหเวลาอห้ากระตุกอะ จริง อ้าวโดน สวย ไป มาดิ อื้อหือทะเบียนตีแล้วมึง โอ้ ขี้ใหญ่ผมได้แล้วผมนะดาบขี้ กลับบ้านไปซื้อของก่อนฮะ โอ้มัตตยีมันอย่างเกิดเลยทุกคน ไปไหนโอ้โหเอ้าโดนแล้วเนี่ยสวย อืม เรียบร้อย โดนแบบสวยงามครับผม เฮ้ย อุ้ยเหี้ยไป เอาจริงเหรอวะ ต้องตามครับผม ไอ้เหี้ยไปโดนใครเลย โอเคได้ตัวหนึ่ง โอ้กูไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าเลย ตายตัวหนึ่งฮะ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยที่เป็นอมตะเหรอวะสวย ผมเห็นหลายรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ย ชิบหายละจะพลิกปะเนี่ย <laughs> ใครปักวอร์ดวะไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยพลิกปะวะพลิกปะวะ ใจเย็นใจเย็น จิ้ม ใครแอบในพุ่มตรงนั้นวะน่ะ โอ้กูนึกว่า เอ เอฟ เค ตกใจ โอ้ยไม่งอย่างตึงเลยเฮ้ย โอ้ต้องตั้งใช้สมาธิเล่นมากครับผมเอ้าใคร เอ เอฟ เค อีกเนี่ย โอ้จะบวกก็ไม่บวกไอ้ตัดอย่างตึง เตรียมต่ออีกครั้งสวย เฮ้ยอ๋อมันเปิดแล้วเปิดแล้วจิ้มหนึ่งที จิ้มอีกหนึ่งที ใครเนี่ย เอ้าเชี่ยไม่โดนเหรอสุดระยะพอดี เฮ้ยใครดิใครดิใครดิผมเห็นใครเรียกผมเรียกเป้าหมายไปที่ แครี่ดีกว่าเอ้าเชี่ยไม่โดน เฮ้ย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  โอ้ เกือบตาย โอ้เมื่อกี้ผมโคตรพลาดเลยเธอโดนไม่โดนไอ้สัตว์ กลับก่อนนะ มันจะยีอยู่บน มันหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยไหววะนะเพื่อน เฮ้ยสวยเพื่อนไหวอยู่ มีใครฟาร์มอยู่ไหม เฮ้ย แบบนี้ ลัด เอาเชี่ยวลัดไปได้ มาดิ เทอราโด เก่าจะตีด้วยแต่มันตายพอดี เฮ้ยมึงเอาไปจากวะเสียบไปหนึ่งที เก็บ stack ไปก่อนฮะ carry อือหือแม่งพลาด ไอสัตว์เอาแทงก็ได้วะ เออไอสัตว์เอ้ยสวยร้านได้สวยนี่เพื่อน โอ้กลางแม่งบวกกันอีกแล้วกลางบวกกันอีกแล้ว carry เอาหมด carry แม่ง ไม่ถึงฮะ ผมไม่อยากจะเสีย flicker เฮ้ย เฮ้ยมืออติเข้าไปแล้ว ผมมี stack เขาผมมี stack อืมเอ้าเชี่ย ไม่เกิดไม่เกิด โอ้โหเฮียแม่งมันกด skill สวนอีก อืม ไม่ได้ kill อีกกู ช่วยอยู่เพื่อนเออนี่ไงไม่พลาดรอบนี้ ulti ครับผม เฮ้ยเพื่อนกูยังไม่อยากจบโหล <laughs> ไอ้เย็นนิสัยไอ้ติดนิสัยเขาเรียกว่าขี้เล่นกูอีกแล้ว คือมีโอกาสจบได้ไม่ยอมจบฮะแต่ว่า เพื่อนได้จบนะครับผม ผมว่า เรียบร้อย เออ โอเคนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับ YASUO อ่าฝีมือระดับผมนะฮะ ก็คิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมนะว่าผมต้องแบบ combo ยังไงสอนผมได้นะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเกม L นะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผม bye